สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับพบกับผมตามเคย นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับนะอ่ะวันนี้ผมมีรถกระบะสีใหม่เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ หลายคนก็ถามผมว่า นายหมูกี้รีวิว ร้านเจ้ามีแต่รถห้างบอกเขาว่า <laughs> ร้านผมวันนี้มีแต่รถเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อรถสีใหม่ๆก็มีนะครับเนาะวันนี้มาใหม่นะวะนะ ใครหารถกระบะราคาบ่ถึงสามแสนบอกเลยว่าจะรถสภาพเดิมบางนางบวช น็อตไม่ขยับไว้ใช้งาน ดูคันนี้บอกว่าไม่ผิดหวังนะครับนะเป็นเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ Freelander นะครับนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า นะครับเป็นตัว E ยกสูงสีขาว ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสาม หรือปี ห้าหก นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว E ขาวบอกแล้วว่ารถได้สภาพเดิมบางนางบวกนะนะสีอาจจะมองมองนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปขัดสีให้เพราะว่าหนึ่งแหละ ที่แรกเฮียผมนะว่าจะไปขัดสีแล้ววันนี้เนี่ย ผมก็เลยขอเถ้าแก่ผมว่าเถ้าแก่ ผมขอรีวิวรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนได้ไหมเขาเอาไปขัดนะครับนะเถ้าแก่ก็เลยว่าเอาให้ลูกค้าดูก่อนเพื่อความบริสุทธิ์ใจของเรานะครับผมนะแต่การันตีว่ารถ เดิมนะนะนี่ นี่นี่เห็นไหมเดิมเดิมนะครับผมนะนี่นี่ เดิมเดิมนะครับนะตัวนี้มันจะมีจมูกหรือหูดังนะครับนะ นี่มันจะมือจมูกกับหูดังเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โลโก้โตโยต้าหน้าแชมป์นะครับนะป้ายบนหกสี่สี่เก้านครพนมโอ้เลขงามนะพี่น้องเลยเพิ่งโอนแจ้งย้ายมาวันนี้เลยนะครับผมนะโอนแจ้งย้ายเปลี่ยนป้ายมาเพราะว่ารถทุกคันเนี่ย อ่าส่วนใหญ่รถใหม่ในร้านเราเนี่ยเราจะโอนเข้าเป็นชื่อเจ้าของเต็นท์ทุกคันนะครับผมนะรถใหม่ในร้านเรานะครับผมนะการันตีว่ารถทุกคันเนี่ยโอนได้โอนจริงโอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเพราะว่าผมเอาไปโอนชื่อเจ้าของเต็นท์แล้วนะนะแต่รถคันนี้การันตีว่ารถเจ้าของเดิมแท้มือเดียวนะนะมาใหม่นะครับผมนะนี่เดี๋ยวไฟหน้าอาจจะเหลืองๆนิดนึงเดี๋ยวผมบริการขัดให้นะครับเพราะเพิ่งได้ตัวมาเลย นี่เห็นไหมอาจจะมีคราบนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาไปขัดให้ให้มันสวยๆนะครับนะแต่ให้ดูความเดิมก่อน นี่ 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 นี่เห็นไหมเดิมๆนะครับนะอ่ะเดี๋ยวให้ดู ภาษีกันบ้างนะครับภาษีเต็มหกแปดนะครับสี่กันยาสองพันแปดนะครับนะโตให้เรียบร้อยแล้วใช้งานกันแบบยาวๆนะครับเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะครับผมนะเนี่ยป้ายทะเบียนล่าสุดก็คือตามนี้นะตัวนี้จะเป็น Hilux มันจะไม่มีสติ๊กเกอร์ บี เอ็น นะครับผมนะเนี่ย มาใหม่นะครับผมนะนี่วีโก้แชมป์ทรงหล่อๆเลยแค่บอกแล้วเดี๋ยวพาดูยางกันยาง เป็นยางโยโกฮาม่านะครับนะยาง เอ ที ครับพี่น้องโอ้โหยางนี่แบบ ดอกยางนานๆลึกๆนะครับผมนะ ตึงๆเลยนะครับนะยางโยโกฮาม่าไม่ใช่ว่ายางใหม่แล้วเนี่ย อืม โอ้ยางตั้งแต่ปีสิบเจ็ดแล้วแต่ว่ายางยังดีนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมแกจอดนะ เนี่ยแม็กเดิมแม็กแท้โตโยต้าเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูแชสซี body หนึ่งครับนี่ นี่ครับแชสซีบอดี้อ่าสวยแห้งนะครับผมนะสวยแห้งเลยการันตีว่าเรื่องคัสซีไม่มีดาไม่มีตัดต่อนะครับไปดูครับ อ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันกีน้ำมันเกียร์นะครับผมนะบ่มีย้อยบ่มีซึมนะครับเด้อบ่มีย้อยนะครับเด้อน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แห้งตื่นๆนะครับผมนะนี่ การันตีครับนี่เฮ้คันซีสวยครับนี่อาจจะมีทางหินเหี่ยนะครับเพราะลูกค้าใช้ไปทางหินเหี่ยนะผมนะ เนี่ยเป็นสไตล์รถภาคอีสานครับแต่การันเรื่องคันซีการันตีว่าได้ดื่มแน่นอนนะครับ นี่อ่ะให้ดูครับนี่ บอกเลยว่ารุ่นนี้ยอดนิยมนะมาที่ไรก็หมดตลอดเหลือแค่สองคันสุดท้ายในร้านนะครับผมนะเนี่ย นี่ให้ดูครับนี่ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับนะภายในสวยนะครับนี่ให้ดูครับเบาะโอ้ หรูหรามาเห่ามาหวนนะครับนะเบาะเบจนะครับนะสีเบจนะครับนะ สวยเลยนะนะเบาะหุ้มมาให้แล้วนะครับผมนะให้ดูเปิดแคปกันบ้าง นี่ครับ แคปเดิมนะครับเปิดแคปได้นะครับผมนะนี่เป็น smart cab เปิดแคปได้ขึ้นลงสะดวกแน่นอนนะครับผมนะ เนี่ยให้ดูครับนี่ น็อตผาประตูต่างๆได้เดิมนะครับผมนะ น็อตผาประตูต่างๆการันตีว่ารถได้เดิมนะครับนี่ นี่รถได้เดิมเลยเนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะครับผมนะนี่ครับภายใน ภายในสวยนะครับภายในสวยกิ๊บเลยนะครับผมนะเนี่ย ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับบอกแบบ ให้เห็นไมค์แล้วจะอึ้งนะ <laughs> ผมบอกเลยไม่ไม่ได้หลักหมื่นหรอก นะครับผมนะนี่ แต่เจ้าของเขาดูแลรถดีนะผมว่าเนี่ยอาจจะมีเบาะขาดนิดนึง นะครับเนี่ย นี่ อ่าดูครับแผงเพดานสวยนี่ดูติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยอ่ะให้ดูแกะเม็ดอาร์คกันสักนิดหน่อยนะครับนี่ ให้รู้ว่ารถเดิมไม่เดิมดูยังไง รถใหม่ เห็นไหมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะนี่ มันจะมีเส้นทับฝาประตูเดิมนะครับเนี่ยโอ้โหทับกันนานเลย อ่าเดี๋ยวแกะดูเม็ดอาร์คกันนะ นี่ครับเม็ดอาร์คนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับผมอ่าตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมนะนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิม นะครับนี่ตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์คได้เดิมแน่นอน นี่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆได้เดิมนะครับการันตีว่ารถได้บางได้เดิมแน่นอนการันตีว่ารถไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำนะครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับนี่ เดี๋ยวดูตะฐานดิ ฐานน็อตก็ยังไม่เคยขยับเลยโหเดิมนะครับผม เดิมนะครับผมนี่ อ่าให้ดูนี่ ฐานน็อตต่างๆก็ได้เดิมนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวให้ดู แกะเม็ดอาร์คกันสักหน่อยครับนี่ นี่ให้ดู อ่ะให้ดูครับนี่ดึงขอบเลย นี่เม็ดองเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับเห็นไหมนี่ สีเดิมนะครับสีคันในสีตัวในได้เดิมเลยนะครับนี่แห้งเลย นี่ให้ดูครับนี่ นี่แต่เข็มเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมนี่ นี่โอ้โหโอเคนะครับการันตีครับว่ารถลูกค้าซื้อไปคือลูกค้าจะรถดื่มแน่นอน นะครับ หลังคาสวยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ รอยต่อกระบะเดิมเห็นไหมนี่ เห็นไหมหมุนเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัว ครับหมุนเป็นอาร์คอยู่ครบทุกตัวนะครับนี่ อ่าคันซุงคันซีก็โอเคนะครับผมมา คันซุงคันซีก็โอเคนะครับผม <laughs> อาจจะมีหญ้านะครับพอดีหญ้าบังนะครับเอามาถ่ายหลังร้าน นะครับผมนะนี่ นี่เห็นไหม ดู การันตีว่ารถได้เดิมนะครับนี่อาจจะมีคราบนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเอาไปขัดสีไปปั่นสีให้มันเงาเงาเลยนะครับผมนะเอามาให้รีวิวให้ลูกค้าดูก่อน นี่ครับคันตรงคันซีก็โอเคนะครับนี่แต่คันซีสวยนะ นี่ให้ดูดิ ตรงคันซีภายในสวยเลยนะครับผมนะอ่ะแต่ว่ายางดีสี่เส้นนะครับผมนะให้ดูทรงรถกันหลังกันบ้างนี่ครับ อุ้ยบอกเลยว่าคันนี้ ทรงอย่างสวยอ่ะทรงอย่างสวยเลยนะครับทรงดีทรงเดิมนะครับผม อ่า ให้ดูครับนี่ทรงดีทรงเดิมนะครับนี่ โลโก้โตโยต้า ตัว E นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวกลางนะครับส่วนใหญ่แล้วตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแรงเนี่ยมันจะเป็นตัวกลางหมดเลยนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมนะครับนะให้ดูกระบะ แต่การันตีว่ากระบะเนี่ย ไม่มีการเจาะไม่มีการเสริมคอกแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ให้ดู ตะคงตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์ก็โอเคนะครับนี่ได้เดิมเลยเห็นไหม เนี่ยตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนี่โหแบบ แอลค้างนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับผมเห็นไหมนี่ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคนะครับชัดเจนนี่ แอลบานพับบานพับก็ยังเดิมนะครับนี่เห็นไหม นี่ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหม แอล เดิม น็อตฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับนะนี่ เดิมอาจจะมีคราบนิดนึงนะครับ แต่พื้นกระบะโอเคนะครับพื้นกระบะ สวยนะครับผมนะการันตีว่าพื้นกระบะสวยครับนี่ ให้ดูครับนี่ L ก็ยังอยู่นะครับผม การันตีว่าพื้นกระบะไม่ผุไม่พังนี่เห็นไหม L L L R R ก็ยังชัดเจนนะครับผมมา นี่ติ๊กเกอร์ โลโก้เดิมนะครับนี่เสาเสาเดิม ครับการันตีว่าเสาเดิมเนี่ยฝากระโปรงหนักมากฝาท้ายหนักมากเลยนะครับผม อ่ะให้ดูครับนี่ ก็ใช้ทรงแชสซีก็โอเคนะครับผมเนี่ย ยางอะไรก็ยังโอเคเลยนะครับผม แชสซีคันนี้บอกเลยว่าแชสซีสวยนะครับนี่ เนี่ย แชสซีสวยแชสซีเดิมนะครับ เนี่ยโอเคนะครับผมมาให้ดูทรงรถกันบ้างครับ อ่า โอเคนะครับทรงสวยทรงดีทรงเดิมนะครับบอกเลยว่าทรงเนี่ย Vigo Champ เนี่ยผมบอกเลยสำหรับผมนะ ผมชอบมากกว่ารีโวเพราะทรงมันดูเท่ปราดเปรียวนะครับขับไปใส่กับโกโก้นะครับนะขวัญใจผู้ใหญ่บ้านลูกบ้านกำนันนะครับนะโอโสโมนะครับรุ่นนี้ <laughs> นะครับเนาะขึ้นแล้วโกโก้ในคนนะครับเนาะขวัญใจข้าราชการครับรุ่นนี้นี่ นี่นี่ รถติดเดิมนะครับนี่ หมายเลขแชสซีตัวถังโก้ อ่าโอเคนะครับนี่ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับนี่ ไปดูนี่ แชสซงแชสซีก็โอเคนะครับผม แชสซงแชสซีก็โอเคนะครับนี่ โอเคนะครับนี่ให้ดูกันด้วยครับ อ่า แชสซีเดิมนะครับนี่ แชสซีสวยไม่มีดามไม่มีตัดต่อแน่นอนครับนี่คัสซีสวยนะครับ อ่า โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวดูภายในขับกันบ้างครับอากาศมันก็จะเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับผมภายในสวย ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านี่ น็อตประตูต่างๆได้เดิมนะครับผมนะอ่ะ นี่เห็นไหม ติ๊กเกอร์เลเบลเดิมอยู่ครบนะครับผมอยู่ครบทุกตัว อันนี้ ดูครับน็อตถามประตูต่างๆได้เดิมนะครับ น็อตประตูประตูต่างๆได้เดิมครับนี่ อ่าโอเคนะครับนี่ อ่า ให้ดูนี่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับนี่ เห็นไหมบอกแล้วว่ามาดูของจริงนี่สวยกว่านี้อีกสวยกว่าในคลิปอีกแล้วสวยกว่าในรูปอีก อ่านี่ ให้ดู ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับใจเย็นนะครับ กล้องไม่โฟกัสอ่ะ อ่ะแต่การันตีครับว่าได้เดิมเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่การันตีครับว่ารถติดเดิมแน่นอนนะครับ รถได้เดิมๆนะครับผมโอ้แบบ สภาพสวยนะครับผมแกะให้ดูด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจเลย <laughs> นะครับให้ดูกันเลยเนี่ยถ้ามาดูของจริงอ่ะบอกเลยว่าสวยกว่าในคลิปเยอะครับเนี่ย บอกเลยนี่ นี่ โอเคนะครับผมนี่นี่ให้ดู นี่เห็นไหมตัวโครงตะขีบเม็ดองเม็ดอาร์ค อ่าเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่ เม็ดอาร์คเดิมนะครับรอยต่อต่างๆได้เดิม อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดู นี่ครับนี่ เม็ดอาร์คได้เดิมนะครับการันตีว่ารถได้สภาพเดิมๆแน่นอนครับผม สภาพป้ายแดงไหมวะ <laughs> นะครับนี่ ครับป้ายแดงแน่นอนครับอ่ะ เดี๋ยวพามาสตาร์ทรถยนต์กันบ้างครับรถยนต์เป็นยังไงเบาะอาจจะมี ตรงนี้ที่ขาดนะครับผมนะถ้าลูกค้าไม่ชอบตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไปเก็บงานให้เรื่องนี้ไม่ยากแต่ให้ลูกค้าดูก่อนเก็บ นะครับผมนะนี่อ่ะเดี๋ยวพาสตาร์ทรถยนต์กันบ้างครับ ตัวนี้กระจกปรับซ้ายขวาไฟฟ้านะครับผม ที่เอาติดนะครับผม ไม่แสนสามนะครับ ผมว่าน่าจะไม่แท้แหละไม่เดิมไม่แท้นะครับไม่แสนสามเรือนไม่ใช้งานได้ครบปกติทุกเกตครับเนี่ย น้ำมันเครื่องก็ยังเปลี่ยนเนี่ยตอน ครั้งต่อไปที่แสนสามแปดนะนะโอ้ น้ำมันเครื่องอยู่ในรอบกำหนดเลยนะครับผม เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับไม่แสนสามห้าครับแอร์เย็น เพลงเพราะนะครับผมนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เนี่ยคลัตช์เหยียบนุ่มเหยียบโน้นนะครับเกียร์เข้าดี ฐานเกียร์ดีนะครับผมนะแอร์เย็นเพลงเพราะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม ห้องเครื่องกันบ้างผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีครับดีเซลแบบ common rail นะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับดูในหน้าเล่มได้นะครับนะแต่ว่าเครื่องยนต์อะไรพวกนี้เหมือนกันเลยกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าเพียงแต่ว่า ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าเนี่ยมันจะเป็นเวียนเทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบแบบธรรมดา นะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบแรงก็แรงเหมือนกันครับแถมประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับผม ให้ดูครับพอเสียเครื่องยนต์เนี่ย นะเห็นไหมเครื่องดี นะบาร์โค้ดเดิมยังอยู่เลยนะครับ เราก็ทำงานดีนะครับผมเห็นไหมการันตีว่ารถได้เดิมนะครับให้ดู นี่นะ นะ ผสมกันสีต่างๆได้สวยนะครับผม นี่โอเคนะครับ เนี่ยให้ดูเกจวัดสักหน่อยนะ ไม่มีอะไรมีอะไรซิดไม่มีอะไรพ่นออกมานะครับผมอ่า โอเคนะครับแต่การันตีว่ารถได้ติดได้รถได้เดิมเนี่ยให้ดู นี่ครับนี่ เนี่ยคานหน้าอยู่ครบนะครับหมายเลขคานหน้าอยู่ครบชัดเจน เนี่ยหมายเลขคานหน้าเดิมนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัว นะครับ อาร์ ก็ยังอยู่นะครับ อาร์ ก็ยังอยู่นี่ ตะเข็บด้านในได้เดิมเห็นไหมตะเข็บด้านในได้เดิม นี่น็อตแก้มข้างก็ไม่มีการขยับเลยนะครับนี่ ฐานต่างๆได้เดิมนะครับโครงในต่างๆได้เดิมครับ นี่ นี่ครับนี่น็อตไม่เคยขยับเลยน็อตแก้มข้างเดิม นะครับให้ดูครับนี่ อ่ะตรงเครื่องไม่มีซอกไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับนี่ นี่บอกเลยว่าฟิลเลอร์กาวเนี่ยฟิลเลอร์เดิมนะครับ โครงก็เดิมๆเลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับนี่น็อตกระโปรงไม่เคยขยับไม่เคยถอดเลย เดิมนะครับนี่ดูฐานในก็ได้นี่เห็นไหม ขนาดฐานในยังเดิมขนาดนี้ตัวนี้ยังเดิมเลยครับนี่เห็นไหม เนี่ยไม่เคยเหลี่ยมเข้านะครับเดิมนะครับผมเนี่ย แผงกันความร้อนสวยนะครับแผงกันความร้อนยังตึงๆ นะครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิม เห็นไหมครับนี่ฝากระโปรงเดิมติ๊กเกอร์อยู่ เนี่ยกาวซิลิโคนก็ยังเป็นกาวเดิมนะครับกาวปะเดิม ให้ดู น็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับไม่มีการถอดเลย เห็นไหมครับนี่ โป่งใน L ก็ยังอยู่ครบ นะครับผมนะ L ซ้ายก็ยังอยู่ครบนะครับนี่ ให้ดูครับนี่สีคาต่างๆได้เดิม ให้ดูดูตรงนี้ L ก็ยังอยู่ครบนะครับผม เนี่ย L ก็ยังอยู่ครบ L ยังอยู่ครบ เหรียญบาทมีนะครับ เหรียญบาทครบนะครับการันตีว่าเต็มบาทแน่นอนนะครับผม <laughs> นี่ครับนี่ เพจเดิมโรงงานนะครับ ผลิตปีสิบสามแท้นะครับเครื่องยนต์สองพันห้า สอง เค ดี นะครับเพจเดิมติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่นะครับโมกรเนี่ยหาซื้อไม่ได้นะครับเดิมแน่นอน นี่ ให้ดูนะ การันตีนะครับว่ารถได้เดิม อืมให้ดูดู อ่าโอเคนะครับนี่ อ่าระบบเขาทำงานดีนะครับบอกเลยว่าสภาพนี้หายาก นะครับบอกเลยสภาพนี้เดิมบางนางบวชนะครับ อ่ะเปิดราคาเลยดีกว่า นะครับราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะราคานี้ ขายสดอย่างเดียวนะครับราคานี้ต่อรองกันได้นะครับนะนะครับเรื่องราคาต่อรองนะครับเบอร์โทรทิ้งไปตรงหน้าจอโทรมาสอบถามกันได้โทรไปพูดคุยกับเฮียแกเลยนะครับนะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง นะครับเบอร์เสี่ยเก่งของเราของร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์ นะครับโทรไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมนะยินดีให้บริการนะครับผมนะเสี่ยเก่งของเรา นะครับผมนะอ่ะนะครับคันนี้ซื้อไปนะครับเราดูแลเรื่องการ ไปหาน้ำมันเครื่องให้นะครับดูแลไปหาน้ำมันเครื่องให้แล้วก็ บริการเรื่องการขัดสีให้ใหม่รอบคันครับขัดสีให้ใหม่เงาเงาเลื่อมเลื่อมซ้ำๆก่อนรอบคันดูตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจค่ะจะไม่ค่อยว้าวแต่ผมบอกเลยว่าขัดสีเสร็จเนี่ยผมบอกเลยว่า น้ำลายไหลครับพี่น้อง <laughs> งามโพสต์นะครับผมผมบอกเลยนะครับเนาะอ่ะซื้อไปบริการโอนให้ฟรีนะครับผมนะ
เดี๋ยวพอทดสอบขับเจ้า Vigo Champ ยกสูงสีขาวกันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงครับนี่ แต่ผมบอกแล้วว่าขับมาเมื่อกี้ก็ถือว่าช่วงล่างโอเคเลย นะครับนะถือว่าช่วงล่างโอเคแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพาขับกันดู เอาเบรกมือลงก่อนนะครับจะบอกว่าภายใน interior เนี่ยสวยมาก นะครับเข้าเกียร์ครับเกียร์เข้าดีนะครับผม เดี๋ยวพาขับเป็นครั้งแรกนี่ขับตัวร้อยยี่สิบแรงนะครับผมนะส่วนใหญ่ขับตัวร้อยสี่แรงม้า อ่าโอเคครับเกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ ช่วงล่างก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าเราจับสองมือ นะเห็นไหม นี่ สำหรับผมนะผมชอบคันสีดำที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนนะตัวสมาร์ทอ่ะคันนั้นขับดีกว่า ครับแต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าคุณไม่ได้ชอบขับรถแรง นะครับตัวร้อยยี่สิบแรงม้าเนี่ยมันก็เหลือๆนะครับขับทางไกลก็สบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคุณได้รถสดสภาพเดิมนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าตัวร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับผมนะดูง่ายๆว่ารถแชมป์อ่ะวีโก้แชมป์อ่ะรถตลาด นะครับผมนะการันตีว่ารถเนี่ยได้สภาพเดิม นะครับซื้อไปก็คือพร้อมขับได้เลยนะครับในราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมการขับขี่เขาให้ก็ เก้าเต็มสิบนะครับเก้าเต็มสิบนะครับเพราะว่าโอเคเลยเรื่องการขับขี่นะครับผมนะสำหรับผมมองว่าเนี่ยรถราคาประมาณเนี้ยหาสภาพแบบนี้หายากนะครับผมนะหาสภาพประมาณนี้หายากแต่อันนี้การันตีว่ารถได้เดิมสภาพเดิมนะครับผมนะอ่ะ ฟังร้านหน่อยครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้จริงนะครับผมนะอ่ะนี่คือหน้าร้านของเรานะครับผมนะร้าน เก่งรถบ้านนะครับผมนะร้านตั้งอยู่ที่ ตำบลดงขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับผมนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับผมนะอยู่ติดถนนใหญ่ครับถนนทางดำครับผมถนนเส้น นครพนม ท่าพนม หรือถนนชยางกูลสองหนึ่งสองนะครับนะหรือในเส้นเลียบโขงครับถ้าท่านไป นครพนมท่าพนมเนี่ยผ่านมายังไงก็เห็นร้านผมนะครับผมนี่คือร้านเรา นะครับผมนะร้านเรานะครับถ้าท่านไหนอยากมาตาม Google Map ก็มาได้นะครับพิมพ์คำหาใน Google Map ว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์และมาตามแผนที่ใน Google Map ได้เลยนะครับนะแวะมาบึ่งมาชมกันนะครับผมนะบทซื้อมาหาว่ากันพี่น้องมาบึ่งมาชมกันสักกล้องนะ นะครับเนาะมากินน้ำเย็นสักขวดมาคุยกันก้อนนะครับเนาะกูได้ใกล้ทางว่าแวะมายามมาเยี่ยมกันได้เลยครับเด้อลูกค้าเก้ากันเลยว่าจะเป็นลูกค้าเก้าลูกค้าไม่ นะครับเนาะแวะมาบึ้งมาสอบถามกันบุกันเดียวมาสอบถามทางกันมาแวะเยี่ยวก็ดีใจแหละครับเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมช่วยกันฝาก กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะรถยนต์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้รถยนต์เข้าใหม่ร้านเราโอ้ย ปวดหัวกับพี่น้อง รถยนต์ในร้านเราก็ มีอยู่ประมาณสักเข้ามาใหม่อยู่ สามสี่ คัน นับมีทั้งราคาหลักหมื่นหลักแสนสองแสนสามแสนมีหมด นะครับผมนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่รับชมเราจบนะครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับเด้อครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ